Check one two ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อย่าอย่าอย่า
Check
เจ้าทำไมคนดวง ดาวระยับพริบตาเหมือนดังจะย้ายว่าดวงเดือนไม่งามเหมือนหมู่ดาว ข้าคอยพระความโศกเศร้า
Check one two นะครับก็นะครับสำหรับนี้ต้องขอบคุณพี่จุกนะครับเจ้าของวงดนตรีแสงจันทร์มิวสิกนะครับลาดกระบังเนาะ
หนองจอก
อ่าน้องจอกนะครับมาบ่อยจนลืมนะครับแล้วก็นี่พิเศษเลยดาราเด็กนะจ๊ะอันนี้เคยเล่นละครเรื่องอะไรนะพี่
จอมโจรดอกไม้ขาว
จอมโจรดอกไม้ขาวช่องไหนนะ
วัน
ช่องวันผ่านมาแล้วเนาะจบไปแล้วเนาะอันนี้เล่นเป็นลูกนางเอกเนาะ
เป็นนางเอก
เล่นเป็นนางเอกตอนเด็กแต่ชีวิตจริง
พระเอก
พระเอกโอ้สุดยอดเลยขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับก่อน
อ่าสวัสดีครับย่าน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
โอเคนะครับก็มาเข้าเรื่องต่อนะครับวันนี้พี่จุกนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะมาอุดหนุนร้านเดนบางบ่ออีกแล้วนะครับมาอุดหนุนน้องนะครับก็จะมีตู้คาราโอเกะ npe หนึ่งตัวอ่าหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ไมลอยนะครับโปรพัท ยู เอ็ม เก้า หนึ่งชุดแล้วก็ Power Mix Sound Base นะครับ อ่าอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีขาไม้ด้วยเนาะมีขาไม้มีขาตั้งตู้ลำโพงจะไปจัดชุดติดห้องคาราโอเกะ นะครับ ก็ไม่เคยนอกใจเลยขอบคุณจริงๆนะพี่นะนะครับก็ขอให้วงดนตรีแสงจันทร์มิวสิกนะครับมีงานเยอะๆร่ำรวยเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโดยเจ้าของวงนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณรูปหล่อด้วยนะที่มาอุดหนุนพี่
สวัสดีครับ
โอเคเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเจ้ด้วยนะครับ